สวัสดีครับเราวันนี้เราจะมาดาวน์โหลดแอป ShopGenix นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันสำหรับในการสร้างรายได้ผ่านมือถือครับจ่ายค่างวดรถค่าน้ำค่าไฟค่าอุปโภคบริโภคหรือว่าซื้อสินค้าทั่วไปนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับง่ายๆท่านก็แค่คลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ มาไปดาวน์โหลดนี่มานะครับไปดาวน์โหลด ShopGenix มานะครับเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนครับคลิกลงทะเบียน คลิกลงทะเบียนก่อนนะครับตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไป ลงทะเบียนก็ใส่ชื่อนามสกุลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เบอร์โทรตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วก็คลิกลงทะเบียนครับ คลิกลงทะเบียนก็จะมีรหัส โอ ที พี นะครับจะ ไปที่เบอร์โทรของเรานะครับ ก็มีรหัสมานะครับ โอ ที พี นะพอเราใส่รหัส โอ ที พี เสร็จเรียบร้อยเราก็สามารถเข้าระบบได้เลยนะครับ อันนี้เข้าระบบเราก็สามารถที่จะมาคลิกนะฮะเบอร์โทรที่เราในการสมัครนะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าระบบนะครับ เมื่อเข้ามาระบบนะครับระบบก็ทักทายเรานะครับเราก็สามารถที่จะบันทึก เสร็จแล้วมาคลิกตรงรูปคนเรานะครับ ทีนี้ตรงนี้เรา มีรหัสสมาชิกนะครับ มีรหัสสมาชิกแต่เรายังไม่มีผู้แนะนำก็คือจะมีรหัสผู้แนะนำนะฮะ นะครับถ้าเราจะอัปเกรดนะครับอัปเกรดก็จะต้องมีรหัสผู้แนะนำ เห็นไหมครับระบบจะเตือนมานะครับถ้ายังไม่มีรหัสผู้แนะนำเราจะไม่สามารถอัปเกรดระบบได้ เสร็จแล้วเมื่อเรา มีลิงก์ผู้แนะนำนะครับเราเข้ามาที่ นี่นะครับมาคลิกตรงรูป คนนี้นะครับตรงนี้นะคลิกเข้าไปนะครับ คลิกให้เรามาคลิกตรงข้างบนนะครับข้างบนนี้ รูปดินสอนะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็จะมีตรงนี้นะเพิ่ม เพิ่มผู้แนะนำนะครับเพราะถ้าเราไม่เพิ่มผู้แนะนำนะครับถ้าท่านที่โหลด โหลดมาจาก Play Store นะครับก็จะยังเข้าระบบไม่ได้นะครับต้องคลิกเข้าไป แล้วก็นำลิงก์ผู้แนะนำมาวางนะครับถ้าท่านก๊อปมานะ วางเสร็จแล้วก็ท่านไปคลิกตรงข้างบนนะฮะข้างบนมีคำว่าเพิ่ม นะครับคำว่าเพิ่ม เพิ่มเสร็จสับเรียบร้อยนะครับนะก็จะบอกว่าเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปในระบบนะเราก็สามารถที่จะอัปเกรดมาคลิกตรงอัปเกรดตรงนี้นะครับ เราต้องการที่จะเริ่มต้นนะครับ ระบบก็จะพามาหน้าแพ็กเกจนะครับ ก็เราสามารถเลือกดูแพ็กเกจนะครับตามที่เราชอบนะครับก็มีแพ็กเกจนะครับต่างๆนะครับก็จะมี ให้เลือกนะครับก็เป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตำแหน่งนะครับเป็น partner อย่างนี้ข้างบนนะครับเป็น partner ก็ประมาณนี้ นะครับท่านก็เลือกดูนะครับว่าท่านชอบอะไรสินค้าตัวไหนนะครับผมเลือกแพ็กเกจนี้ สั่งซื้อเข้าไปเสร็จสรรพนะครับ ก็จะมีราคา แล้วก็ดูว่าสินค้านะครับ เราก็ต้องใส่รายละเอียดนะครับ ชื่อที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เลือกการชำระเงินนะครับการชำระเงินตรงนี้นะครับ เมื่อท่านจัดการเลือกที่อยู่เสร็จสรรพเรียบร้อยก็เลือกการชำระเงิน คิว อาร์ code นะก็จะใช้ตรงนี้นะครับ คิว อาร์ code นะครับ ผมใช้ คิว อาร์ code Q Payment นะครับ เมื่อระบบ คิว อาร์ code ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ท่าน จะบอกจำนวนมาครับก็แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอเพื่อไปจ่ายนะครับ แคปหน้าจอ โอเค เมื่อท่านแคปหน้าจอเสร็จแล้วก็ไปที่บัญชีธนาคารนะครับ เสร็จแล้วให้ท่านคลิกตรงสแกนนะครับ รูปภาพนะ เราก็เลือกรูปภาพมาเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราแคปหน้าจอมา รูปภาพก็จะเป็นรูปภาพนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ติ๊กข้างบนนะครับเป็นเครื่องหมายถูกนะที่ข้างบนนะ ระบบก็จะมาหน้านี้ทำการสแกนนะครับ ตามนี้เราก็คลิกต่อไปครับ ระบบก็จะมีการยืนยันการจ่ายบิลนะครับ ก็คลิก ยืนยันครับ แล้วก็ใส่ นะครับ โอเค เรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลับไปที่ตรง สำหรับท่านสนใจนะครับ ก็จะมีลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านต้องการที่จะเพื่อที่เข้ามาระบบนะครับ ก็จะมี รูปแบบนะครับต่างๆ ที่ท่านต้องการที่จะใช้นะครับ ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าหรือจะจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ นะครับ อะไรต่างๆ สามารถเข้ามาจ่ายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แนะนำเพียงเท่านี้ครับสวัสดี